สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ ภารกิจพิชิตดาดฟ้ามหาประลัยใน EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ EP 4 ในสีเขียวแล้วนะ เพราะเราผ่านสีฟ้ามาแล้ว คือจริงๆถ่ายหลายคลิปมากแต่ว่าไม่ได้ลงสักคลิปเลย เพราะว่ามันเมมเต็มแล้วมันก็หยุดตัดก่อน หรือบางทีอันนี้ก็แบตหมดก่อนนะ รอบนี้ก็เลยจะต้องรีบเล่นนะ คือครบ10นาทีเมื่อไหร่ถ้าเราแหงนมามองแล้วมันเกิน10หรือครบ10เมื่อไหร่ก็คือปิดคลิปเมื่อนั้นนะ เพราะว่ามาตรฐานช่องเราก็คือคลิปประมาณ10กว่านาที จะไม่ทำคลิปยาวๆนะ เพราะว่าตัดต่อไม่ไหว ขี้เกียจตัดต่อก็พูดไปเถอะเสียงหายหายวันนี้ เอ๊ะ ยังไงดีนะ ไป โอ๊ย ร่วง วันจันทร์ไม่ได้ลงคลิปอะถ้าเราจะไม่ลงคลิปวันไหนก็คือเราก็จะบอกทุกคนในชุมชนแล้วกันเนาะ โอ้ my god อยากสตรีมนะ แต่ว่าหูฟังก็ยังไม่มี ไมค์ก็ยังไม่มี ฉากเขียวก็ยังไม่ได้สั่ง ก็คือยังไม่อยากไลฟ์ แต่ถ้าหูฟังมาก็เท่ากับไมค์มาด้วยเลย โอ้ยร่วงหงุดหงิดแล้วทุกคน เอางี้แล้วกัน เราต้องมีเป้าหมายก่อนนะ ว่าเราจะไปแบบกี่ชั้นอะดีไหม ไม่เอาอะ10นาที เอา10นาทีนี่แหละ เพราะว่าถ้ามันแบบไปเป้าหมายถึงชั้นนั้น แล้วมันแบบ มันไม่ถึงสักทีแบบตกๆอะไรอย่างเงี้ย การตัดต่อก็คือจะเป็นไปได้นาน อย่างคลิปแรก 42 นาทีนั่นคือนั่งดูจอจนแบบเสียงเพลงหายบ้างจนแบบใส่เสียงเพลงประมาณ 20 กว่ารอบ มันก็คือยังแบบคลิปก็ไม่จบสักทีหนึ่งอะ เธอก็เลยแบบว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ถ่ายคลิปยาวๆแล้ว คลิปนั้นเกือบ 50 นาทีนะทุกคน 42 นาทีเนี่ย โห ก็เกือบชั่วโมงอะ บอกเลยเกินครึ่งชั่วโมงอะคลิปนั้นอะ อันนี้ฝั่งนี้มั้ง รูปดาว สีนี้คือเป็นสีที่เล่นแล้วรู้สึกโอเคนะ เป็นสีที่แบบมองแล้วสบายตา เพราะว่าสีเขียวคือสีที่สบายตาที่สุดนะ แต่ว่า เวลามองแล้วแบบ ถ้ามันมีแสงสว่างอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็แสบตาไปนิดนึง แต่ว่า พูดจริงนะ สีเขียวคือเป็นสีที่มองแล้วแบบสบายสบายอะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งถ่ายคลิปแล้วมีแบบมีฉากเขียวข้างหลังอะไรเงี้ย คือกำแพงตรงนั้นอะที่ชอบใช้ถ่ายคลิปอะ เฮ้ยแต่ในช่องนี้ไม่เคยเอากำแพงตรงนั้นลงเลยนี่ว่ะ ปกติก็มานั่งแต่ตรงนี้ ทุกคนมันเป็นกำแพงวอลเปเปอร์เหมือนแบบเหมือนอะไรนะแผ่นกันสะท้อนอะเป็นแบบเป็นวอลเปเปอร์อะ เป็นรูปหินสีเขียวอะเชื่อไหมแล้ววันนั้นฉันก็ใส่เสื้อสีเขียวแบบเขียวแบบเขียวทั้งตัวจนแบบโอ๊ย คือแบบเขียวแบบเขียวคุณนายเลยเขียวแบบตั้งแต่ผมจะหลดตีนอะ <laughs> คือแบบ เขียวทุกอย่าง เชื่อไหมพอถ่ายเสร็จปุ๊บนะลืม ว่าตัวเองใส่ชุดสีเขียวแล้วพอมาตัดต่อ ตัวฉันนี่ก็กลายเป็นภาพข้างหลังเลยข้างหลังวันนั้นจำไม่ได้ว่าใส่รูปอะไรไปแต่เหมือนใส่รูปการ์ตูนอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่าถ่ายรูปโปรโมทโฆษณาเกมอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ แม่งกลายเป็นรูปเกมเลยสรุปวันนั้นแม่งถ่ายใหม่หมดรื้อไฟมาจัดใหม่ อุ๊ยชิหายลืมเปิดไฟ แรงๆหน่อย อย่างนี้ไหม หรือจ้าไปเอาเบาๆไม่เอาแรงๆทุกคนรู้ไหมว่า เรานั่งอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันทำไมต้องทากันแดดทุกคนรู้ไหมอันนี้ไม่ได้มาขายของเลยนะเป็นเกร็ดความรู้เฉยๆคือเขาบอกว่าแสงเนี่ยที่ทำลายผิวเราได้เนี่ย คือไม่ใช่แสงแดดอย่างเดียวนะแสงหลอดไฟแสงพัดลมแสงแอร์แสงไฟไอ้กลมๆอันเนี้ย ring light อ่ะ ก็ทำไอ้นี่เราได้นะผิวเราได้หรือบางทีที่แบบว่าถ่ายละครอะไรเงี้ยแล้วมันมีแบบมีไฟที่แบบสาดเข้ามานะโห หน้าจอคอมก็เหมือนกันทุกคน บอกเลยว่าแบบ ไม่น่ารอด ดูทรงแล้ว คืออยู่กับหน้าจอก็คือดำได้ไม่ว่าจะเป็นแบบไปยังไงอะไรเงี้ย ส่วนผิวที่ไม่ดำก็คือผิวใน ผ้า โอ้ ไปยากเหลือเกินตรงนี้โอ้ โอ้โห ไป ว้า ชี้หาย 6 นาทีแล้วนะคะ อีก 4 นาที 6 นาที 20 วิ หมายถึงอันนี้ที่อัดนะ ถ้ามี intro ไปด้วยก็น่าจะแบบ intro ประมาณกี่วิวะ 11 วิ intro ประมาณ 10 วิ เท่ากับตอนเนี้ย ในคลิปจะขึ้นว่าประมาณ 45 วิแล้วอะเอ้ย 6 นาที 48 อะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย มันประมาณ 11 วิมั้ง intro ถ้าไม่ได้มีแบบ อะไรเพิ่มอะนะ อ๋อ อาจจะมีเพิ่ม อาจจะมีคำว่ากรุณาลดเสียงเมื่อกี้ก่อนกรี๊ด คนตัดถ้าเห็นใครไม่รู้นะถ้าจะตัดคลิปเนี้ย ถ้าที่เห็นนะก่อนฉันจะกรี๊ดเมื่อกี้ให้ใส่คำเตือนเลยนะ กรุณาลดเสียง แล้วก็เสียงอันนี้ด้วยนะ เสียงเซ็นเซอร์อะ ตื้อ3 ครั้ง ตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ย you know โอเค โอเคเจ๊ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอลี่แอนไม่กินเกตนุชเราต้องเต้นด้วยกันเราและเกตนุชเอวีเดชาลี XCX ทุกวัน เต้นใน GTA เต้นใน RCA เต้นแบบ Play to Play เต้นในเกียรตินุชเต้นอโบเดเบเต้นในบ้าน Play เต้นกับพวกเกย์ฮอเร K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  หนูไม่ได้เป็นเคหนูจะบ้าไปกับเอลี่โอเคปะโอเคเจม Let prize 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 โอ้โห โอ้ my god I'm alive ฉันยังมีชีวิตอยู่นะ ในเกมนะ แต่ชีวิตจริงกูก็มีชีวิตอยู่นี่วะ ได้ ไปยังไงดีอะ โอ้โหไปยังไงดีวะกี่นาที8 นาที ประมาณสรุปคลิปนี้ตัดไปตัดมาประมาณ 11 นาที เพราะว่ามันต้องมีใส่ intro ใส่นู่นนี่นั่นด้วย แต่ว่าหลักๆก็คือ intro ที่จะนานสุด เราอยากได้เพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะ มันเป็นเพลงที่มันมากเลยชอบมากชื่อเพลง Spark เป็นเพลงที่แต่ก่อนพี่แป้งเขาไปใส่ intro แต่ว่า วันก่อน เขาบอกว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์เขาก็เลยไม่เอาใส่ แต่ทีนี้เราก็เลยสงสัยว่าถ้าเราเอามาใส่แล้วมันจะติดลิขสิทธิ์เหมือนกันหรือเปล่า คือถ้ามันติดลิขสิทธิ์เราก็ไม่เอานะ แต่ว่า intro ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยมันก็มีลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปสักประมาณแบบ11 นาที 12 11 12 นาทีก็ได้ปะไม่ต้อง10แบบอันนี้หรอก เมื่อกี้ไปไกลสุดถึงตรงไหนนะ ว้าว 10 นาทีเหอะ เดินวนไปวนมาอย่างนี้คนดูเบื่อแล้วเนี่ย นะ ขอร้องละ โอ้ จะหล่นอีกไหม หล่นอีกหรือเปล่า จะหล่นอีกไหม หล่นอีกหรือเปล่า หล่นอีกไหมหล่นอีกหรือเปล่าหล่นอีกไหมหล่นหรือเปล่าหล่นไหมหล่นเปล่า โห โอ้ ไป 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 ปิดคลิปค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นแบบนี้นะคะ Dora Tower นะคะ เดี๋ยวแปะ ชื่อช่อง เดี๋ยวแปะชื่อเกมไว้ให้นะคะ แต่ไม่แปะลิงก์นะคะขี้เกียจค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ